อปทนิวโพลสำรวจความเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มีคำถามที่น่าสนใจประกอบไปด้วย หากวันนี้เป็นวันเลือกตั้งท่านจะเลือกใครเป็นผู้ว่ากทมระหว่าง 30 เมษายนถึง 4 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ กลุ่มตัวอย่างตอบคำถามแบบนี้ครับ หมายเลข 8 นายชัชชาติสิทธิพันธ์ร้อยละ 28 หมายเลข 6 พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองได้ร้อยละ 20 หมายเลข 4 ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ได้ร้อยละ 14 นะครับ หมายเลข 1 นายวิโรจน์ลักษณาอดิศรได้ร้อยละ 11 หมายเลข 14 นายธเนศวงศาได้ร้อยละ 8 อื่นๆยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกคนไหนนะครับร้อยละ 5 ไม่ไปใช้สิทธิ์ไม่เลือกตั้งร้อยละ 4 และหมายเลข 7 นางสาวรสนาโตสิตระกูลได้ร้อยละ 4 นะครับ หมายเลข 11 นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีร้อยละ 3 หมายเลข 15 พลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวาทีร้อยละ 3 นะครับอปทนิวส์สำรวจความเห็นประชาชนระหว่าง 20-27 เมษายน 2565 ทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ พร้อมลงพื้นที่สัมภาษณ์เชิงลึกให้ตอบแบบสอบถามในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน 1,625 ตัวอย่างจาก 6 เขตพื้นที่ในกรุงเทพมหานครประกอบไปด้วย กลุ่มเขตกรุงธนบุรีเหนือ กลุ่มเขตกรุงเทพกลาง กลุ่มเขตกรุงธนบุรีใต้ กลุ่มเขตกรุงเทพตะวันออก กลุ่มเขตกรุงเทพใต้ และกลุ่มเขตกรุงเทพเหนือครับ คุณผู้ชมครับใช้พื้นที่ข่าวในเพจบ้านอาสาได้นะครับ